แม่ครับ แม่
ไม่
เฮ้ย ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
ทำไม
กูกินคนเดียวเมนูเนี้ย รู้เปล่า แม่
ไหนอะ
แกทำสลายวากาเมะทอดให้ผมนะ
สลายวัวก็
แกพูดได้สลายอะไร
สลายอะไรเล่า
สลายวากาเมะ
วากาเมะ
เออ
สลายวากาเมะอ่ะ
อ่ะ
กะเมะกะมะกะอ่ะ
แกทอดให้หน่อย
ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้ สลาย ใส่น้ำแช่ สลายอิ่มตัวแล้ว แป้งทอดกรอบ น้ำปูนใส น้ำเย็น งาขาว ใส่น้ำมัน น้ำสลายที่เราขึ้นไว้ใส่แป้งชุบ น้ำมันร้อนแล้วลงทอดเลย เหลืองแล้วตักขึ้นเลย เสร็จแล้วใส่ผงปาปริก้า เอ้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหกำลังสอนการบ้านเด็กอยู่พอดีเลยครับ
อื มเสียพลังงานแล้วไง
นี่ครับสอนการบ้านเด็กอ่ะลองดู อืม
อืม
อืม อืม สาหร่ายวากาเมะ พูดดิ
สาหร่ายกะละเมะ
พูดดิ
สาหร่ายกะละเมะ
เฮ้ยสาหร่าย
วาทาเมะ
ถูกสักคนอ่ะกินเลย แม่ แกทำเมนูอะไรให้ผมกินนะ
ทอดสาหร่ายวาทาเมะโรยผงปาปริก้า มาหัวเราะกันทำไมอ่ะ
สาหร่ายวาทาเมะ
เออวาทาเมะ
โรยผง
ปาปริก้า ใส่หัวทำไมวะ